ล้าง แอร์โฟร์ ครับ ไอ แอร์โฟร์ อยู่ตรงไหนนะครับ แอร์โฟร์ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยก่อนก่อนอื่นจะเท้าความนิดนึง เอิญมี Fortuner รุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับแต่เขาน่าจะปีปีใหม่กว่าประมาณสักสองศูนย์สองศูนย์ไปด้วยกันที่ ที่เบรก รถเขาเร่งไม่ขึ้นเลย เร่งไม่ขึ้นเลยเราก็อาจจะสันนิษฐานว่าเป็นที่กรองอ่ะผมก็เอากรองใหม่ผมนี่ให้ไปเลยนะหนึ่งอันนะครับเบิกจากศูนย์เลยให้ไปเลยเราก็สันนิษฐานไปที่ กรองโซล่าเขาบอกเปลี่ยนแล้วเราก็สันนิษฐานไปที่ตัว vacuum นะครับ ก็สันนิษฐานไปถึงหัวฉีดโอ้โหสันนิษฐานไปเยอะแยะเลยนะครับรถเขาเร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้นเนี่ยหมายความว่าเขาตามขบวนไม่ทันเลย มันอืดเห็นเห็นคนอื่นก็ข้องใจนะ ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย <laughs> คำตอบกันอีก คนอื่นบอกมาผมขับให้ ถึงป๊อปบอลเลยบอกบก อืดว่า อืดว่าเร่งไม่ขึ้น ผมก็เลย นึกมาได้ว่า แอร์โฟร์ แอร์โฟร์ ไม่ได้ล้าง แอร์โฟร์ ไม่ได้ล้างแต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ไอ้ไม่ได้ซื้อของไอ้ Liqui Moly ไปนะครับจริงๆ Liqui Moly เท่าไหร่นะพี่โบสามร้อยเก้าสิบก็ไม่ได้แพงนะแต่ว่า ก็ ไปซื้อของไอ้ไอ้ที่ในห้างอ่ะนะที่มันขายในในในพวกห้างสรรพสินค้านั่นแหละยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งผมก็เลยเอามาฉีดตรงนี้สรุป รถเขาเร่งขึ้น รถเขาเร่งขึ้นแต่ตอนนั้นเนี่ยถอดไอ้กิ๊บล็อกนี้ไม่ไม่ออก เลยอยากถามช่างอางว่า ล้างคาสายได้ไหม
ได้ครับ
คือกิ๊บล็อกเขาแน่นมากอากาศอาจจะอาจจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิ
เออคือตัวล็อกของ แอร์โฟร์ ของ Toyota นี่ค่อนข้างแน่น
มันแน่นบีบไม่ออกเลย
ตอนตอนบีบนี่คือต้องให้เดือยเนี่ยมันลอยขึ้นมาจริงๆครับเนี่ย
ต้อง มันไม่ลอยเออ ก็เลยก็เลยถอดติดเบ้าอย่างนี้เลยแล้วก็ประแจดึงขึ้นมาแล้วก็ล้างต้องดับเครื่องไหมตอนล้างต้องดับอยู่แล้ว
ดับครับดับ
ดับอยู่แล้วแล้วติดอย่างนี้มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีเพราะเราดับเครื่องไปแล้ว
ไม่มีนะ อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูครับคืออย่างนี้คืออย่างนี้นะครับไอไอผลิตภัณฑ์เนี่ยในท้องตลาดมันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับแต่เราก็ น้ำยาล้างเบรกไม่ควรล้างเลยใช่ไหม brake cleaner
เอ่อต้องต้องดูที่ที่เป็นสูตรที่ไม่ทิ้งคราบอะครับ
อ่า
ครับเพราะว่า
ต้องเป็นสูตรที่ไม่ทิ้งคราบ
ใช่ครับ
อืม
เพราะถ้ามันทิ้งคราบบางทีมันอาจจะทำให้ตัวเซ็นเซอร์มันอ่านค่าเพี้ยน
ครับผมครับครับอ่ะโอเคแล้วพอถอดออกมาปุ๊บไม่อยากจับเดี๋ยวเราไปล่อแสงข้างนี้ก่อน คืออย่างนี้มันหน้าตามันไม่เหมือนของ Sport Rider ผม Sport Rider ไปเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นติ่งเห็นเห็นเลยฮะเหมือนกระป๋อง เหมือนเป็นติ่งยื่นออกมาอย่างเงี้ยแต่อันนี้แล้วตรงนี้ผมต้องฉีดล้างตรงไหนอ่ะ
ครับ ก็มีมีอันนี้อันหนึ่งนะครับที่เป็นสีสีส้มๆเนี่ยครับ
อ่า อ่าอ่าช่างอ่างลองฉีดเลยอ่ะอ่ะสีส้มๆเนี่ยเนี่ยมีกระป๋องอยู่นี่กระป๋องอยู่นี่
นี่ก็มีครับ
อ่าอันนี้ผมก็ซื้อติดติดรถไว้เลยหนึ่งกระป๋องนะครับเราควรจะล้างทุกกี่กี่พันโลกี่หมื่นโล
เออจริงๆก็ต้องถอดออกมาเช็คอย่างบกเนี่ยโอ้โหเขลอะเลย
ครับ อ่าเคยยังไงอ่ะ
มันโอ้โหมันเนี่ยครับมีคราบฝุ่นเกาะ
อ่านี่มันข้างนอกไม่เกี่ยวมั้ง
เนี่ยครับ เนี่ยฮะเกาะเต็มไปหมดเลยครับ
อ่า อ่ะโอเคอันนี้ดูวิธีจุดที่หนึ่งต้องแย่ตรงไหน
ก็ ก็ ล้างเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหยิบหานิดนึง
อืมอ่าจะงานเกาถาด อ่า
ก็จุดที่หนึ่งก็ล้างตรงติ่งเนี่ยครับเม็ดๆเนี่ยครับ
อ่าติ่งไหน
อ่า เนี่ยครับเม็ดๆเนี่ยครับ
อ่าเม็ดเม็ดนั่นเหรออ่า
ครับบางยี่ห้อมันอาจจะซ่อนอยู่ข้างๆเนี่ยดูดีๆครับมันก็จะมีให้เห็นอยู่ครับ
อ่าอ่า
ครับ
อ่าล้างเม็ดนั้นอ่าฉีดอ๋อ สองข้าง ไม่ต้องล้วงเข้าไปในรูนั่นเหรอเอาล้วงเข้าไป
ก็ล้วงหมดเลยครับ
อ่า
เพราะเราไม่แน่ใจบางยี่ห้อเขามีเซ็นเซอร์อะไรเพิ่มมาอีกหรือเปล่า ครับแล้วก็
แทงเข้าไปในรูไหม
แทงไปแล้วครับ
อ่าอ่า กี่กี่พันโลล้างทีหมื่นโล แล้วแต่สภาพฝุ่น
ใช่ครับมันอยู่ที่สภาพเราใช้งานด้วยครับถ้าเราลุยบ่อยๆมันก็หมื่นโลก็ต้องถอดออกมาเช็คดูว่ามันสกปรกหรือยังอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อ่าอย่างน้อยก็ล้างทุกหมื่นโลอ่า
ใช่ครับ
ล้างบ่อยๆจะมีสิทธิ์ขาดพังอะไรไหม
ไม่ครับ เปลืองเฉยๆครับ
เราเปลืองนะครับก็คือน้ำยาถ้าพูดง่ายๆ เราใช้น้ำยาที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวนี้น้ำยาในท้องตลาดเนี่ยต้องบอกว่า มันมีด้วยกันหลายยี่ห้อนะครับแต่นี่คือเขามีรูป แอร์โฟร์ เลย บางที่ก็จะเป็น Electronic Sensor Cleaning เราก็ไม่รู้ว่ามัน
มันก็ได้เหมือนกันครับ
อ่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าความเชื่อมั่นในแบรนด์นะครับโอเคผมใช้ Liqui Moly ราคามันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับสามร้อยเก้าสิบบาทเสร็จแล้วเราต้องรอไงให้แห้ง
ใช่ครับรอยแห้ง
อ่ะทิ้งไว้
ของ Liqui Moly นี่มันจะ
ต้องรอเครื่องเย็นไหมไม่เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ดับเครื่อง
ก็เย็นเย็นก็จะดีหน่อย
ครับผม
ครับก็เอา safe safe ก็คือตอนเย็นทำงานง่ายๆครับ
ครับผมครับครับ เสร็จเรียบร้อยก็อันนี้ก็ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับได้ข่าววันนี้ราคาก็ไม่ถูกใช่ไหมหลายหลายพันบาท
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะ ไหนถอดอีกทีนี้ อาจจะครึ่งหมื่นเกินห้าพันอ่ะเห็นเขาบอก นะครับอ่าประมาณนี้ถ้าถอดไม่ออกก็ล้างคาเบ้าอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อ่ะโอเคครับผมอ่า
ได้เหมือนกันครับก็ปลอดภัยดีครับ แต่มันแต่มันบางยี่ห้อมันต้องถอดไงครับ
สำคัญ ครับครับ
บางยี่ห้อมันยาวลึก